เอาละเอาข่าวฝุ่นทำไมมาตรงนี้วะอันนี้มาฝุ่นอีกแล้วเว้ย ฝุ่นหนาสั่งปิดโรงเรียนนะจ๊ะไปแล้วนะสั่งปิดโรงเรียนเพิ่มเป็น185แห่งนะจ๊ะรายงานล่าสุดนะกทม คุณสุทธิชัยหยุ่นเอายังฝุ่นอยู่เลยเว้ยเฮ้ย คุณฉันจัดผิดเองคุณสุทธิชัยหยุ่นบอกว่าใครบริหารประเทศนี้อยู่ครับมาฟังคุณสุทธิชัยดีกว่าใครบริหารประเทศนี้อยู่ครับ รัฐบาลไร้แผน Crisis Management ต่อวิกฤต PM 2.5 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาน่ากังวลมากไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดภูมิภาคกทมหรือชาติ มีแต่รัฐมนตรีคนนั้นคนนี้สั่งคนนั้นคนนี้กำชับหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้แบบระบบราชการล้าสมัยทวนลูปเต็มปีแล้วปีเล่า ไร้ปฏิบัติการไร้วอลลุ่มที่จะสั่งการให้ทันกับเหตุการณ์หรือเตือนภัยหรือแจกหน้ากากหรือหยุดกิจกรรมที่เป็นปัจจัยเฉพาะหน้าระยะปานกลางระยะยาวแดงทั้งแผ่นดินมันคือวิกฤต PM 2.5 ที่ไร้แผนฉุกเฉินใดๆแดงทั้งแผ่นดินนี่คุณสุวิชัยหยุ่นด่าคุณทักษิณนะ
อ่า
บรรทัดแรกเนี่ย <laughs> ฝุ่นคือ3บรรทัดล่าง <laughs> หลอกด่า <laughs> คุณสุทธิชัยฮะแดงทั้งแผ่นดินฮะนี่ตกใจนะตกใจแดงทั้งแผ่นดินตกใจมันคือวิกฤต PM 2.5 ที่ไร้แผนฉุกเฉินใดๆคืออย่างนี้นะคะคุณสุวิชัยตอนคุณสุวิชัยตอนที่คุณชัชชาติมาเห็นคุณสุวิชัยก็ยินดีปรีดาเนี่ย
เออ
คุณสุวิชัยจิ้มไปที่ชัชชาติสิทธิพันธ์สิฮะกทมทำอะไรอยู่ฮะมหาดไทยทำอะไรอยู่คะนายกทำอะไรอยู่คะดาวอสมี Wi-Fi นะคะดีด้วยนะคะดาวอสเนี่ย เมืองเจริญมากเลยนะคะ